สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องปลายขายฟอร์ด วันนี้ปายจะพาลูกค้ามาพบกับรุ่น XLS นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นของ Ranger นะคะ นี่ เป็นยังไง ดูหล่อดูดันไหมคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นี่สวยไหม ไปชมกันเลยค่ะว่าแต่งอะไรกันมาบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาเห็นไหม ดูซิ body ดูใหญ่มาก ตัวนี้แต่งอะไรมาบ้าง ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของ Raptor นะคะ ทั้งชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า จะเป็นกันชนหน้า แล้วก็ซุ้มล้อเขาจะมาชิ้นเดียวกันเลย ตัวกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นกระจังหน้าคำว่า F O R D นะคะ แล้วก็จะมีซี่รังผึ้งแบบว่าซี่ใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ไฟตัวนี้นะคะ ไฟสามจุด จริงๆ มันจะมีให้เลือกด้วยกันสองสีนะคะ ก็คือสีส้มกับสีขาว ก็คือตัวที่ปายเคยรีวิวไปแล้วก็จะเป็น XLS ตัวนั้นคันสีขาวนะคะ ก็จะเป็นไฟสีขาว ส่วนตัวนี้คันสีเทาลูกค้าชอบเป็นไฟสีส้ม นี่ ก็จะหล่อไปอีกแบบนะ แล้วก็ข้างหน้านะคะ ตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger จะเป็นสีดำเงานะ นี่ แล้วก็ครอบไฟหน้านะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Ford Ranger ตรงนี้ ตัวกันชนหน้านะคะ ตรงนี้ นี่ กันชนหน้าของเขาตัวนี้ทำสีมานะคะ เป็นสีดำด้าน โดยปกติแล้วลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีดำด้าน หรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สามารถเลือกได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟตัดหมอก นี่ มาชมด้านข้างกัน ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อของเขาขนาด หก นิ้ว ทำให้รถดู body แบบมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็นี่ อยากนำเสนอมาก แม็กยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางซูแม็กนะคะ แล้วก็เป็น all terrain เป็นยาง เอ ที นะ ตัวนี้สเปคยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ offset ลบอยู่ที่ ห้า นะ แล้วก็เราใส่ปีกนก option เหมือนเคย นี่ พร้อมลูกหมากกันโคลงให้ลูกค้า พร้อมเลย ได้แบบหล่อเท่อย่างนี้เลย แล้วก็ตัวแม็กของเขานะคะ จะเป็นแม็กของแวมไพร์นะ นี่ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงา ก็คือทำให้รถแบบดูมีมิติมาก ดูหล่อขึ้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ นี่ ตัวกระจกด้านข้างของเขาตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ XLS ถ้ารถเป็นสีไหน ตัวกระจกด้านนี้ก็จะเป็นสีนั้น ด้านข้างนะคะ เราใส่เบ้ารองมือเปิดมาให้ลูกค้าด้วยเห็นไหมตรงเนี้ย นี่ กันรอยขีดข่วนนะ ด้านในนะคะ ตรงนี้มาพร้อมกับจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เป็นจอ Sync โฟร์ เอ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดู จี พี เอส เปิดเพลง หรือปรับอุณหภูมิสามารถปรับได้ในจอเลย นี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ หก เอ ที นะคะ ตัวหน้าจอของเขา นี่ให้มาขนาดใหญ่เป็นจอดิจิตอลนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย e-Pass เบาสบาย แล้วก็ตัวเบาะของเขานะคะ นี่จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ เวลาน้ำหยดหกใส่ตัวนี้จะแห้งไวมาก ไม่เหมือนเบาะสมัยก่อนเลยนะ เป็นเบาะอย่างดีนะ นี่ ไปชมด้านหลังกัน นี่ค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ จะมีปลั๊กมาให้ด้านหลังด้วยนะ นี่ ลูกค้าเดินทางไกลไม่ต้องกลัวเลยว่าแบตจะหมดแล้วใช้แบตไม่เพียงพอ ด้านหลังก็มีมาให้ด้วย แล้วก็นี่ห้องโดยสารนะ กว้างมาก ไปชมด้านหลังกันมีของแต่งอีกเยอะเลย ตัวนี้นะคะได้ทำการแต่งราวหลังคามาเพิ่มนะคะ โดยปกติแล้วรุ่นที่จะมีราวหลังคาเลย โดยที่ไม่ต้องแต่งเพิ่มจะเป็นรุ่น Wildtrak นะคะ นี่ แล้วก็ด้านหลัง roll bar นะคะ เป็น roll bar ของ Hamer ตัวนี้จะมีไฟด้วยนะคะ แต่ว่าต้องสตาร์ทรถก่อน แล้วก็ด้านหลังนี่มาชมกัน เวลาลูกค้าเบรกนะคะ จะมีไฟติดขึ้นตรงนี้ด้วย ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายที่ทำมาเพิ่มนะคะ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะเหมือนกับไฟของเจ้าตัว Wildtrak สี่คูณสี่ เลยนะคะ ลูกค้าได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็ครอบฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ทำมาเพิ่มเหมือนกัน ครอบฝาท้ายจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือครอบไปทั้งชิ้นยาวถึงตรงโน้นเลย นี่ เป็นอักษรคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี ด้านข้างนะคะ มีสัญลักษณ์คำว่า Ranger อยู่ เป็นรอยบุบเข้าไปแบบนี้ นี่สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เจ้าตัวกระบะ เอ็กซ์ แอล เอส สี่ ประตูคันนี้นะคะ สามารถทักหาปายได้ทางช่องทางด้านล่างเลยนะคะ ปายจะทิ้งไลน์ไว้ให้ หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ทางด้านนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักเข้ามาคุยกับปายได้เลย ปายพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ปายลาไปกับคลิปนี้นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย